เย้
เย้
แล้ววันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะสามสาว
สามสาวอะไรเกิล
เขา
มีคนแซว
มีคนบอกมีคนแซว
ได้ใช่มีคนแซวเรามาในคอมเมนต์
วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันคะพี่
อะไรนะ อะไรสักอย่าง
เอ็ม วี
เออ เอ็ม วี พี่
เรา
ๆใช
ชอบมาก
จะมา
่
เราจะมา React เอ็ม วี แค่เธอของเจฟนะจ๊ะทุกคน
ใช่ค่ะเมื่อคืนไปส่อง ไอ จี แล้วก็ TikTok มานะคะ
เปลี่ยนเมนเรียบร้อยนะคะ
อืม
ก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยไหมคะ
ได้จ้า
ไปเลยจ้า let's go พี่อะชอบมากเลย พี่พี่เคยคลั่งก็คือไบรท์ใช่ไหม
อืม
ขนาดเรื่องนี้พี่ดูคินกับพอสอะ
อืม
พี่ก็ชอบเขานะ แต่พี่ไม่ได้ชอบ
อืม
แต่พี่ไม่ได้ชอบแบบแบบชอบมากขนาดนี้อะ
อืม อันนี้คือคลั่งเลย
นี่คือคนที่สองเลย
ก็คือชายในฝัน
จากที่พี่ จาก
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกคำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร
แต่คู่นี้นะ
เมื่อมีเธอเข้ามา
ยอมใจคู่นี้ แต่ยอมใจคนนี้มากกว่า
เสียง
ฉันก็เริ่มเข้าใจ
ดูดิ
เวลาที่ผ่านมา
โอ้มีเสน่ห์มาก
เพื่อรอเจอเธอใช่ไหม
ชอบนิ้วใจแบบดนตรี
หากคืนนี้เรา
ดูดิ
มองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป
น่ารักอ่ะ
หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป
เขาน่าจะมาเป็น ตัวละครเองอ่ะ
ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร
โอ้ยอ่ะ
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าจะ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้จะมีแค่เรา
ดูดิ
ไม่ไม่ฟังบ่อยมากแต่ไม่เคยดู เอ็ม วีเลย
Why
โอ้ไม่เคยเหมือนกัน
stay?
อยากให้มีเขากับ
เซฟหล่อมาก
โปเช่อะ
อ๋อ
เรื่องราวใน
อย่าไปแต่คนอื่น
อดีต
อาจจะมาท้ายๆแบบเจฟ
แพ้ที่ใครทำไว้
มันอาจจะมาท้าย
มีพีคเลย
ภาพเหล่านั้นในใจ ค่อยๆลืมเลือนจากไป ขอแค่มีเธออยู่
น่ารักจังเลยอ่ะ
ข้างกันไม่ไปไหน
น่ารักมาก
ให้ลองรักตัวเองฉันคิดว่าพอทำไว้ หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป
นี่ไง
หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป
พี่อยากดูอ่ะคิมปอร์เช่ซีรีส์
ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลง
พี่จะคลั่งมาก
ดูดิ
ก็คงไม่เป็นไร
ไอ้ย่า
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ
โอ้มากเลย
โลกที่ไร้ เราสองเราจะก้าวไป
โอ๊ย
นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา
ได้อ่ะ เขามีเสน่ห์อ่ะ
Why don't you stay?
แล้วทรงผมก็เป็นทรงเนี้ย
อุ้ย
แค่มีเธอ
อุ้ยชอบ
ข้างกัน I will be okay ให้ฉันมีเธอแค่นั้น I just wanna stay
สุดยอดเลยอ่ะ
แค่มีเธอข้างกัน
ตอนแรกพี่ไม่คิดว่าเขาเป็นคนร้องเพลงนี้เองด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่จนไปตอนรู้อ่ะไปเห็นใน TikTok
So we just stay,
อุ้ยมันเป็นซีรีส์ซีรีส์ไหมอะ
มันจะมีสิ่งนี้ใน
อันนี้เป็นใน เอ็ม วี หรือว่าในในซีรีส์
ใช่พี่กำลังคิดว่ามันจะมี
อุ้ย โอ้ my god
เฮ้
Oh my god
ย จบแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหม จบแล้ว
โอ้ยถ้ามีสิ่งนี้ใน ในในในไอเนี่ยในซีรีส์อ่ะพี่ว่าต้องมีเขากำลังร้องเพลงอยู่แล้วก็น้องไปฟังอ่ะ
ใน ซีรีส์ Oh my god
มันจะมีหรือเปล่า ดูคุณคิมดิคุณคิมของฉัน อือหือ้
จบแล ว
โอ้ย <laughs> ดีมาก เคยฟังแต่เพลงแต่แบบว่า
คือมันสื่อนะ
ใช่
มันสื่อแบบ
อันเนี้ยเราพูดถึงอะไรก่อนดีอะเอาเสียงเจฟก่อนไหม
ใช่ใช่เสียงก่อน
<laughs> เสียงเสียงเจฟคือแบบที่สุดอะ
สุดมาก
ใช
จริงไม่ได้เข้าข้างนะแต่แบบเพอจริงนะ
่
ไม่เพราะมากจริง
เออเพอจริงๆเขาเป็นนักร้องที่แบบนักร้องนักร้องอะ
การร้องเพลงเสียงหลบมายาก
ๆมี
พรสวรรค์เออ
มาก
อืมเหมือนมีคนบอกบอกพี่ว่าเขาอ่ะเหมือน อะไรนะวี
วี
ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
มีแววเลยอ๋อ
วีวิโอเลต
เออนั่นแหละแล้วก็สไตล์การร้องเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบคล้ายๆนิดนึงอ่ะพี่ชอบมากเลย
เออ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 คล้ายอยู่คล้ายจริง
เนาะเขาบอกว่าหน้าก็คล้าย
เออแต่หน้าก็คล้าย
เออ
จริง
หน้า
จริง
จริง
แนว
จริง
มีคนไปคอมเมนต์อยู่อยากให้มา
แนวแนวเดียวกัน
เออ
ร้องเพลงคู่กันก็ดูเสียงเขาดิ
ไม่นะแต่หนูอะอยาก <laughs> อยากให้ร้องเพลงคู่กับ
น้องน้อง
บาร์โค้ด
พี่ก็อยากเออพี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
ไม่คือหนูรู้สึกว่าแล้วในคอนเสิร์ตกินพอดอะ
อืม
พี่ก็เฝ้ารอเขาจะร้องเพลงคู่กันสรุปไม่ได้ร้องคู่กันแยกกันแบบแต่ก็มีแบบว่าที่เดินขึ้นเวทีมาแบบว่า
ไม่
อยู่ด้วยกันเนาะ
มีแบบเออเหมือนเป็นแสดงสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เสียงดีเสียงลมเสียงขึ้นเสียงลงเสียงแบบ
เออเออเสียงดีมาก คือทุกคนคือพวกเราอ่ะก็ไม่ใช่สายดนตรีเราก็เลยเปรียบเทียบคำไม่ถูก
ใช่ ไม่ค่อยเก่งเพราะ
ใช
เออในเรื่องตัวโน้ตแต่คือรู้แค่ว่ามันดีมากคือเสพเพลงแล้วคือดีมากปกติแนวเพลงเนี้ยไม่ใช่แนวเพลงสไตล์นั้นนะ
ว่า ใช่ ใช่บางทีฟัง
เออแต่ว่า
ถ้าในเพลงนี้เราก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะอืม
ใช่แนวเพลงเนี้ยไม่ใช่สไตล์แนวเพลงหนูหนูจะต้องเป็นแบบว่าแบบเอออีกแบบนึงอะแต่นี่คือแบบว่าชอบมากอันนี้ชอบจริงๆ
อืม มันเข้ามันเข้าถึงหัวใจเลยอ่ะ
คือฟังได้เรื่อย
ใช่เสียง
แล้วมันมีท่อนฮุกที่แบบดึงใจอ่ะ
ๆฟังได้เรื่อยๆเออ เออใช่
เออ
เออชอบแบบ
ของพี่อาจ
เออ
ชอบท่อน pre-hook อ่ะ
จะเพี้ยนไง
เออ
ใช่ใช่ไหมท่อนท่อนก่อนฮุกอ่ะฮุก
อืม
อืม
โอ้ท่อนนั้นแบบดีมากที่มันแบบเหมือนทุกอย่างเสียงเพลงมันมาแทรกๆกันอ่ะ
อืมอืมอืม
เออใช่
เขาจะเปิดมาแบบเบาๆก่อนอะไรอย่าง
สลับอืม
ใช
เงี้ยแล้วเออแล้วค่อยๆเออดี
่
ดีมากค่ะ
จริงดีจริงแล้วแต่ว่าเพลงเนี้ยตอนแรกอ่ะเหมือนในเรื่องอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเพลงที่ปอร์เช่แต่งให้กับพอร์ชใช่ปะแต่พอมาฟังอ่ะแล้วมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเป็นเรื่องราวของคิมกับปอร์เช่มากกว่า
อืม เออ
เออ
จริงพอมาฟังอ่ะรู้สึกอ่ะ
จริง จริงจริงพี่ก็รู้สึกแบบนั้น
เนาะคือแบบพอฟังตามแล้วแบบเออมันเหมือนเป็นเรื่องราวของคิมกับปอร์เช่เลยวะ
มันใช่มันสื่อให้เห็นระหว่างคิมรู้สึกไงกับ
เออ
คิมกับอืม
คิมกับปอร์เช่อืมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ชอบนะ
พี่ก็ชอบ
รู้สึก คือช่วงนี้หนูอินกับคู่นี้มากเลยอะ
แบบไหน
จริง ไม่ใช่หมายถึงอินกับคู่นี้ว่าชอบคู่นี้จังเคมี
อ๋
พี่ก็ชอบคู่นี
เขาดี ใช่แล้วพอ้แล้วพอพอมาฟังเพลงอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันยิ่งอินกับตัวเจฟกับ
อ
คือ
บาร์โค้ด
ใช่คือผู้ชายที่แบบเขามาแสดงเขาเขามาในในในมูดที่แบบแต่งเพลง
อืม
อืม
ร้องเพลง
อืม อืม
ทำเพลง
อืม
มันก็เลยแบบอะไรก็ตามที่มีเพลงเข้าไปมันจะเป็นอารมณ์ศิลปินขึ้นมา
เอ้ยนี่ไงขิมชอบผู้ชายเล่นดนตรีร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
เอ้ ย
ชงให้ <laughs> เป็นไง
ใช่ก็รู้สึกว่า
อืม
สเปคเลย
น่า
ชอบผู้ชายเล่นดนตรีมากถึงแม้ว่าเราจะเล่นเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยแต่ก็เราชอบผู้ชายเล่นดนตรีมาก
เออคือเจฟเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
ม
ม
ทุกคน
ากคือ
าก
มาก
แบบว่าพอเห็นแบบเจฟอยู่กับดนตรีร้องเพลงเงี้ย
อืม
เท่มาก
มันแบบหลงรักกว่าเดิมอีกอะ
ไม่พี่รักมากกว่าที่สุดในโลกตอนนี้
อุ๊ย อุ๊ย ต่อคิวนะคะ
ต่อคิวนะจ๊ะ
จริง
เบอร์หนึ่งบาร์โค้ดอยู่หัวแถว ชงให้ลูกศิษย์ลูก
ไม่
ชงให้ลูก
พี่เท่านั้นเอ้ย
ทัวร์ลงแน่ค่ะทัวร์ไปลงที่แก้มคุณได้เลยนะคะ
พี่เท่านั้นพี่ไปส่องพี่ไปดูพฤติกรรมพฤติการไปดูสถานการณ์ทุกอย่างมา
เปลี่ยนเวรแล้วเหรอ
อืมใช่ คือไอ้นั้นชอบ
เอายอมรับตรงๆด้วยนะคะ
ไม่เหมือนชอบเขาในหนังคินกับพอสอ่ะแต่ว่าก็ไม่เคยคิดจะไปตามเขา
อืม
อื
แต่พอ
อืม
ม
เจอคิมอ่ะคุณคิมอ่ะ
เจฟ
เจฟอ่ะโอ้เมื่อวานก็ไปตามเลยแล้วตอนเย็นก็กลับไปดู
ซาเดอร์
TikTok เขา
โอ้โห ออกถึงว่า
แล้วก็กลับไปดูไอจีเขาเขาทำเพลงใหม่อยู่ตอนนี้ว้า
ข้าม เออ
อุ้ยรู้จริงนะ
เอ อแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ขอโทษนะ
อุ้ย
อืม
ไม่ไม่แปลกจ้ะเพราะตัวละครดูมาตั้งนานยังจำไม่ได้เลย
<laughs>
พี่แก้มคือแบบพี่แก้มจำอะไรไม่ได้เลย
เป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้
วันนั้นขิมไม่ได้มา react ด้วยเรียกพอร์ตเป็นจ็อบอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่ทำไมคะ
เออใช่
พี่งงมากอะเออ
โอ๊ย จ็อบไหนพี่แก้ม
เออจ็อบไหน
ใช่แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยจำชื่อ
อื
เออเออใช่ใช่
อืม
ม
หนูก็เลยแบบว่าเออถ้าพี่แก้มจำชื่อเพลงไม่ได้ก็ไม่แปลก เออ
ดีค่ะทุกคนดีมาก
อืม ดีจริงหนูชอบมากคือดูไปแล้วก็นึกถึงแบบตัวซีรีส์ไปด้วยอะไรเงี้ยยิ่งอินอะเพลงทำแล้วว่าในซีรีส์อาจจะเปิดเพลงเนี้ยมาในแล้วมันจะทำดึงอารมณ์เราให้อินไปด้วยเนาะเพลงเนี้ยเออ
ๆอินจริงๆเหมือนมันลากกระชากไปเลยอ่ะ
จริงเป็นเพลงที่แบบ
จริงกระชากเราลงไปอยู่ในเพลงอ่ะ
เออ
ใช
ใช่
่
พอฟังเฉยๆก็พอและยิ่งถ้ามีภาพมีซีรีส์มีอะไรมาประกอบเออยิ่งพอไอตอนจบเนี่ยแหละก็รอลุ้นว่าจะมีในซีรีส์ไหมใช่ไหม
มาประกอบอืม เออ
ใช
พี่ว่ามี
่
อืม
อุ้ยอาจจะมีก็ได้
พี่ว่ามี
ไม่รู้ <laughs> หนูเอออาจจะมีก็ได้เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อุ้ย
มีมีอะไรหลายๆฉากในซีรีส์ใช่ไหมที่
อ่า ค่ะ
ก็ดีนะเราอ่ะมา react ก่อนที่เราจะดูตอนจบของซีรีส์
เออใช่
เออ
อันเนี้ยเรามา react ก่อนใช่ไหม
ลุ้น
ใช่
เออ
เพราะว่าเราทนไม่ไหวกับ
พี่แก้มโดนตกนะคะทุกคน
เออใช
จริงพี่แก้มโดน่ตก
<laughs> อาการน่าจะคลั่งรักมาก
มาก
ข้างรักพี่เจเวอร์
ใช่ค่ะก็ดูฉากประกอบของเขาแต่ละฉากดิ
เออ นั่นแหละ อืม
จะเป็นคู่คู่ทั้งนั้นเลยนะจนพี่ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึงคู่เขาอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่มันหลักๆก็คือใช่หลักๆมันก็คือคินกับพอส
อ๋อเจฟกับ ตอนอันเนี้ยตอนล่าสุดที่เราดูไปก็จะเป็นตอนที่สิบ
สิบ
สอง
สองถูกต้อง
สิบสองซึ่งตอนนั้นเราหยุมหัว <laughs> คุณคิม
อยู่หัว
เราหยุมหัวกันอยู่เลยอะเออเราหยุมหัวอยู่พูดเลยนะคะแต่ว่าพอมาดูนี้ก็ลืมเลย
อยู่หัวอยู่ ใช่
ลืมคุณคิมที่เราหยุมไปเลย
เหมือนมันมีฉากฉากใหม่ๆมาฉาก
เออเออใช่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 
ฉากที่แบบพอชอะใส่เสื้อเหมือนเป็นแบบบอดี้การ์ดตัวจริงอะเออแล้วก็ยิงแล้วก็อยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าตามค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เออ หน้าตามหน้าตามใช่ก็เดี๋ยว
อืม อะไรต่อ
เปล่าทุกคนจะปิดคลิปแล้วนึกคำจบไม่ถูก
<laughs> ไม่ก็คือถือว่าดีมากเพลง
เฮ้ย
ใช
นี้อย่างที่เราบอก
่
อืม
ว่ามันมีองค์ประกอบก็คือ เอ็ม วี ก็เป็นซีรีส์เข้ามา
ใช่
ใช่ไหมเป็นซีรีส์แต่ละฉากแต่ละตอน
อืม
ให้รู้ว่า แค่เธออ่ะเออแค่เธอจริงๆอ่ะ
อืม ถูก
คือมันคู่จริงๆอ่ะคู่ใครคู่มัน
จ้ะ
แล้วก็ตอนท้ายก็อย่างที่ว่ารอลุ้นกันค่ะ
จ้า
ยังไงก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาเหมือนนะคอมเมนต์มาเหมือนเดิมเลยค่ะ
ได้ค่ะ มาพูดคุยมาติ่งพี่เจไปด้วยกันนะทุกคน
ใช่มาติงติงติง
คือชอบพี่เจฟด้วยแล้วก็ชอบเจฟบาร์โค้ดด้วยอะ
ใช่ใช่ก็ชอบน้องเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ตัวชงตัวชงอันดับหนึ่งนะคะ
คือเป็นตัวชงอ่ะเออ
ใครมีอะไรก็แบบรู้สึกเหมือนเราไหมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
ใช่จ้า
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
อ้า บ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะ
ย
จ้า บ๊ายบายจ้า